คนที่เกิดวันอาทิตย์มักจะเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามกล้าหาญใจกว้างเป็นผู้ให้แต่ว่าอารมณ์จะดุดันสักหน่อยเมนูวันนี้เลยจะออกเป็นสีแดง วันนี้เราจะทำองค์ประกอบหลักของต๊อกบกกี3อย่างนะครับซึ่งมันแสนแพงแต่เราจะทำให้ราคามันถูกลงอันดับแรกเราทำโคชูจังก่อนเลยน้ำตาลทราย50กรัมมิโซะ50กรัมน้ำส้มสายชู1ช้อนชาเกลือ1ช้อนชาแล้วก็พริกเกาหลีอีก50 กรัมใส่น้ำไป200 ml นะครับคลุกเคล้าเข้ากันช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับเราส่วนผสมให้มันเข้ากันดีก่อนเสร็จแล้วก็ไปตั้งไฟกลางๆนะครับค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจนสีและเนื้อมันได้เนื้อโคชูจังแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เราไปทำต๊อกกันนะครับต๊อกปกติจะเป็นสีขาวใช่ไหมแต่วันนี้วันอาทิตย์เราจะให้มันเป็นสีแดงเราใช้แป้งข้าวเหนียว60 กรัมแป้งข้าวเจ้า30 กรัมแล้วก็น้ำร้อนๆ90 ml นะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มสีให้มันเป็นสีแดงก็ใส่ผงบีทรูทเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็นวดนวดไปจนได้ก้อนแป้งมาพอได้ก้อนแป้งก็จะพักไว้15 นาทีเสร็จแล้วเราก็เอาแป้งที่พักไว้นะครับออกมานวดอีกครั้งหนึ่งแบ่งส่วนแบบนี้แล้วเราก็จะกลึงให้มันเป็นเส้นเท่ากับด้ามปากกาประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัดเป็นเส้นต๊อกตามที่เราต้องการเลยว่าเราจะต๊อกขนาดไหนก็ตามใจตามสะดวกนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเราจะเอาต๊อกเนี่ยนะครับไปต้มน้ำเดือดน้ำเดือดเดือดใส่ลงไปนะครับทิ้งไว้รอจนกว่าต๊อกมันลอยขึ้นมาก็ถือว่าต๊อกเริ่มสุกทิ้งไว้1 นาทีค่อยเอาตักขึ้นมาแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นเอาไว้นะครับองค์ประกอบที่3เราไปทำน้ำซุปกันเลยนะครับเราจะใช้ซุปก้อนเห็ดหอมแบบนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายไป2ช้อนโต๊ะเราจะเติมโชยุไปอีก1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็แน่นอนโคชูจังที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ไปเลยนะครับ2ช้อนโต๊ะแล้วก็เติมพริกเกาหลีไปอีกตามที่เราชอบเลยว่าอยากได้ขนาดไหนนะครับผมก็ใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะใครชอบเผ็ดก็ใส่มากกว่านี้เพียงเท่านี้เราก็ได้องค์ประกอบหลักของต๊อกบกกีที่ราคาไม่แพงมากแล้วส่วนเครื่องต่างๆจะเป็นเครื่องอะไรผักอะไรใส่ได้ตามใจชอบแล้วเราก็ได้กินต๊อกบกกี คนที่เกิดวันจันทร์เสน่ห์แรงมากอ่อนหวานอ่อนโยนพูดจาคารมดีเมนูวันนี้จึงต้องออกเป็นสีเหลืองสดใส วันนี้ผมจะจัดเป็นลูกชิ้นฟักทองสีเหลืองๆสดใสสดใสนะครับเราใช้แป้งสาลีซองเขียว300 กรัมแล้วก็ใช้น้ำเปล่าเนี่ย200 ml ผสมผงฟักทองเข้าไปด้วยนะครับเพื่อจะเพิ่มให้สีของแป้งมันออกเป็นโทนสีเหลืองสักหน่อยหนึ่งนะครับคลุกเคล้าแบบนี้พอปั้นเสร็จแล้วถ้ายังไม่เหลืองมากเราก็เติมผงฟักทองเข้าไปอีกให้มันเหลืองได้ใจจริงๆนะครับแล้วก็ห่อเอาไว้แบบนี้ทิ้งเอาไว้2ชั่วโมงในระหว่างนี้เราไปเอาฟักทองนะครับปั่นให้ละเอียดรอไว้ก่อนแล้วเราก็ ได้สัดส่วนที่จะต้องจัดการก็คือแป้งครบ2ชั่วโมงแล้ว เราก็เอาไปล้างน้ำออกนะครับ การล้างแป้งเนี่ยเราต้องล้างให้น้ำมันใสนะครับ เมื่อน้ำใสแล้ว เราก็จะได้ก้อนโปรตีนออกมา ก็เป็นแบบนี้เลยครับ สีเหลืองสวยงามเลยทีเดียว เราจะมาปรุงรสด้วยผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนชา แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนะครับ ก็ยีๆเข้ากัน แล้วก็เอาไปปั่นรวมกับฟักทองที่เราปั่นทิ้งเอาไว้ เพื่อให้เนื้อกับตัวโปรตีนนี่ครับที่เราทำจากแป้งสาลีเนี่ยมันรวมตัวกันได้ดีมาก แล้วเราก็แบ่งส่วนมาแล้วก็ปั้นเป็นลูกชิ้นแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะครับ ต้มทิ้งไว้จนมันลอยขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นไว้ แล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้1คืนเลยนะครับ เราทำน้ำจิ้มรอไว้เลยนะครับ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มพิเศษพิเศษมากๆ ใช้ตัวเนื้อของมะม่วง แล้วก็พริกนะครับ จะเป็นน้ำจิ้มที่มันหอมกลิ่นมะม่วง มีความเผ็ดของพริกนะครับ ใส่น้ำตาล1ช้อนชา เกลือ1ช้อนชานะครับ แล้วเสร็จก็เอาไปเคี่ยวให้เป็นน้ำเชื่อมแบบนี้เลย เราได้ลูกชิ้นมาแล้วนะครับ ปล่อยให้ละลายก็เอาไปย่าง แล้วก็เสียบไม้แบบนี้ เราก็จะราดน้ำจิ้มมะม่วงสีเหลืองสวยงามแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมีลูกชิ้นฟักทองสีเหลืองสดใส คนเกิดวันอังคารก็จะออกแนวบู๊ไม่กลัวใคร เชื่อมั่นในตัวเอง ชอบเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น แต่ก็แอบมีความงองแงให้เห็นอยู่บ้าง เมนูวันนี้เราจัดเกี๊ยวซ่านึ่งสีชมพูนะครับ ใช้แป้งสาลี 40 กรัม น้ำร้อน 20 กรัม ผสมกับผงบีทรูทไปเพื่อให้ตัวแป้งนั้นออกเป็นสีชมพูก่อนเลยนะครับ พอเนื้อเนียนก็ห่อพลาสติกพักไว้ก่อน ไปใช้แป้งอีก 100 กรัม น้ำร้อน 50 กรัม แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อยนะครับ คลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็นวดจนเนื้อแป้งมันเนียนดีแล้ว พอแป้งเนียนเราก็เอาห่อพลาสติกพักไว้ แล้วเราก็ไปทำไส้นะครับ เราใช้แครอทใช้โปรตีนเกษตรและเห็ดหอมแช่น้ำสับละเอียด ปรุงรสด้วยผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา เกลือ1ช้อนชา แล้วก็ขูดขิงลงไปใส่น้ำมันงาด้วย สุดท้ายก็ใส่ แป้งมันเข้าไป1ช้อนโต๊ะนะครับ พักเอาไว้ก่อน เราไปเอาแป้งสีชมพูเข้ามากลึงให้ได้แบบนี้เลยนะครับ เส้นก็ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก แล้วเอาแป้งสีขาวมากลึงเหมือนกันให้ใหญ่กว่าแป้งสีชมพูหน่อย แล้วเราก็เอาแป้งสีชมพูที่กลึงไว้มากดให้แบนๆ แล้วก็ใช้ไม้รีดแป้งนะครับ รีดแป้งสีชมพูเนี่ยให้มันบางที่สุดเท่าที่จะบางได้เลย เพราะว่าเราจะเอาไปห่อเจ้าแป้งสีขาวแบบนี้นะครับ เวลาที่เราห่อเนี่ยช่วงรอยต่อก็กดให้มันแน่นๆนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะได้ให้แป้งมันไม่หลุดออกจากกัน เวลาที่เราจะเอาไปใช้งาน แล้วก็กลึงเล็กน้อย เสร็จแล้วตัดหัวออกหน่อย แล้วเราก็ตัดเป็นท่อนๆก็ได้ประมาณสัก15ท่อนครับ แล้วเราก็นำมากดแบบนี้ไอ้แป้งที่เหลือก็เอาผ้าคลุมไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่แห้ง กดไป ให้มันแบนๆไปเสร็จแล้วเราก็เอาไม้รีดแป้งมารีดให้มันบางที่สุดเท่าที่บางได้เพราะนี่เราจะทำเป็นแป้งเกี๊ยวซ่านั่นเองทำเสร็จแล้วเราก็เอาไส้เข้ามาห่อเลยนะครับวิธีการห่อก็ห่อแบบนี้จีบแบบนี้จับแบบนี้นะครับส่วนใครจะทำกลีบมันสวยงามแบบไหนก็แล้วแต่ฝีมือผมประมาณนี้แหละนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วเราก็จะได้เกี๊ยวซ่าสีชมพูที่ดูสวยงามแบบนี้แล้วเราจะเอาไปนึ่ง12 นาทีนะครับในระหว่างที่เรานึ่งแล้วก็ไปทำน้ำจิ้มกันก็จะใช้โชยุ1ช้อนโต๊ะน้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะแล้วก็เอาขิงซอยลงไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปจัดจานแล้วก็เรียงแบบนี้นะครับมันก็จะออกเป็นเกี๊ยวซ่าโทนสีชมพูที่ดูแล้วมันสวยงามประดับประดาแล้วแต่เลยนะครับตามใจชอบเพียงเท่านี้เราก็มีเมนูประจำคนวันอังคารแล้วนะครับไปกินกัน สำหรับคนที่เกิดวันพุธจะเป็นคนที่สดใสเฉลียวฉลาดพูดจาไพเราะมีความโอบอ้อมอารีและรักธรรมชาติ วันนี้เราไปหุงข้าวญี่ปุ่นเพื่อเตรียมการทำแคลิฟอร์เนียซูชิโรกันนะครับเมื่อหุงเสร็จปั๊บเราก็ไปทำน้ำปรุงข้าวซูชิกันครับใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะเกลือ1ช้อนชาแล้วก็น้ำส้มสายชูอีก2ช้อนโต๊ะคนจนกว่าน้ำตาลมันละลายเมื่อข้าวสุกแล้วเอาข้าวออกมาเกลี่ยให้ไอมันออกนะครับแล้วเราก็ค่อยๆใส่น้ำปรุงที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับคลุกเคล้าไปกับข้าวให้เข้ากันอย่างดิบอย่างดีเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะโรยด้วยงาขาวเพื่อเพิ่ม texture เพิ่มความหอมแล้วก็ความอร่อยเพิ่มเติมเราจะใช้อะโวคาโดเราใช้แตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็สลัดคอสนะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ไปทำการเกลี่ยข้าวที่เสื่อม้วนซูชิกันเลยทีเดียวเราจะวางแผ่นสาหร่ายเอาไว้1แผ่นนะครับแล้วเราก็จะเริ่มต้นด้วยการวางสลัดคอสเข้าไว้แล้วก็วางอะโวคาโดเข้าไปนะครับแล้วก็เติมด้วยแตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็จะปิดท้ายด้วยสลัดคอสแบบนี้เนื่องจากเป็นเมนูเจนะครับก็จะเน้นไปเรื่องของผักนิดหนึ่งแล้วกันแล้วก็ม้วนแบบนี้ม้วนให้แน่นนะครับเสร็จแล้วเราไม่สามารถทำไข่กุ้งได้เพราะเราเป็นอาหารเจแล้วก็ใช้ผงผักแคลแล้วกันนะครับมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเขียวสวยงามมากตรงกับวันพุธเลยแล้วก็โรยด้วยงาขาวเพื่อให้ความอร่อยแล้วก็ความหอมเสร็จแล้วเนี่ยเทคนิคก็คือเราจะใช้น้ำมันงาเนี่ยนะครับทาไปที่มีดเวลาที่เราหั่นชูชิเนี่ยนะครับหั่นโลเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นของความหอมด้วยนะครับก็ต้องค่อยๆแล้วมีดเนี่ยก็ต้องคมมากๆนะครับมันถึงจะไม่เละเทะด้วยนะครับแล้วเราก็จัดการแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไปจัดจานกันเพราะการจัดจานนี่ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเราก็จะวางสลับกันไปแบบนี้ง่ายๆสบายๆนะครับเสร็จแล้วผมก็จะวางวาซาบิเข้าไปแล้วเพื่อเพิ่มความไม่เลี่ยนนะครับเราก็จะใส่ตัวเบอร์รี่นะครับเข้าไปอีกสัก ชิ้นละ1ลูกแบบนี้นะครับจะมีความเปรี้ยวอีกนิดหนึ่งละกันเพียงเท่านี้เราก็มีแคลิฟอร์เนียซูชิโรผงผักขาวที่เป็นอาหารเจเด็ดๆแล้ว คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนตรงไปตรงมารักการเรียนรู้ช่างคิดช่างทำช่างพูดตรงเกินแต่ก็มีความเมตตาชอบช่วยเหลือชอบทำบุญอยู่นะ เมนูสีส้มวันนี้เราจะทำแซลมอนรมควันกันนะครับเราจะไปแล่เอาเนื้อแซลมอนก่อนเนื่องจากเป็นอาหารเจเราต้องแล่จากแครอทแล้วล่ะครับวิธีการก็แบบนี้เลยนะครับตอนทำเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวใบมีดค่อนข้างจะคมเมนูนี้เพื่อนวีแกนชาวแคนาดาเนี่ยสอนผมทำแล้วก็บอกว่านี่คือสุดยอดของอาหารมังสวิรัตินะครับผมก็เลยเอามาทำเป็นอาหารเจเลยพอทำเสร็จแบบนี้เสร็จนะครับเราจะเอาตัวเนื้อแครอทที่เราค่อยๆสไลด์เหมือนเนื้อปลาแซลมอนนะครับไปทำการต้มแต่ว่าจะต้มธรรมดาไม่ได้นะครับเราจะต้องมีการแปรรูปให้ตัวเนื้อแครอทนะครับมันหมดสภาพไปแล้วกลายมาเป็นเนื้อแซลมอนที่มีกลิ่นอายของความเป็นทะเลเราจะใส่เกลือทะเลลงไปแบบเป็นเม็ดนะครับแล้วก็ใส่สาหร่ายโนริแล้วก็ใส่สาหร่ายทะเลเวลาที่มีการต้มอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆอบแล้วก็ทำให้เนื้อแครอทนะครับมันซึมซับความเป็นปลาทะเลไปด้วยก็จะมีกลิ่นอายที่อร่อยและหอมมากๆทีเดียวนะครับเราก็จะมัดแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วเราก็จะเติมซอสกลิ่นควันเข้าไป1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงปรุงรสเข้าไปสัก1ช้อนชาแบบนี้นะครับเราจะต้มไฟกลางๆอ่อนๆนี่นะครับเป็นเวลา10นาทีพอครบ10นาทีเนี่ยเราจะดับไฟนะครับแล้วก็จะเอาฝาปิดไว้อบไว้อีก10นาทีนะครับเราก็จะได้เนื้อปลาแซลมอนที่เหมือนจริงมากๆเลยทีเดียวเสร็จแล้วเอาออกมาซับน้ำให้แห้งแบบนี้ครับแล้วเราก็เอาไปจัดเตรียมการที่จะเอาไปย่างไฟสักแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับเตรียมเครื่องเอาไว้ให้ครบไม่ว่าจะเป็นโรสแมรี่นะครับพริกไทยดำแล้วก็เกลือพอโดนไฟนิดนึงครับเราก็เอาลงมาจัดจานได้แล้วเราก็จะเห็นว่ามันน่ากินมากๆเราบีบเลมอนเข้าไปนิดนึงจะมีกลิ่นของความเปรี้ยวที่มันสะใจแล้วก็รสชาติดีมากๆหลับตากินเนี่ยคือแซลมอนรมควันเลย คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคนที่รักสวยรักงามอารมณ์สุนทรีแต่ก็ดูช้าๆเนิบๆชอบความบันเทิงรักศิลปะซื่อสัตย์แถมยังเป็นคนที่มีน้ำใจ เมนูวันนี้เราทำซาลาเปาโยเกิร์ตฟ้าลาวาครับใช้แป้งสาลี300 กรัมน้ำตาลทราย30 กรัมผงฟู2ช้อนชาผงยีสต์4กรัมเกลือ1ช้อนชาแล้วเราจะเพิ่มผงอัญชันเพื่อให้ตัวแป้งเป็นสีฟ้านะครับแล้วเราก็จะใช้น้ำ160 ml บวกกับน้ำมันมะกอกเนี่ยอีก1ช้อนชาคลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเอาไปนวดเพื่อให้ตัวผงอัญชันกับแป้งเนี่ยและส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันเข้ากันได้ดีนะครับนวดไปจนเนื้อมันเนียนนะครับแล้วเราก็จะพักเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็เอามานวดต่อเพื่อไล่อากาศมันออกแล้วก็ทำให้เนื้อแป้งมันเนียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะได้แป้งที่มีโทนออกสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับเราก็ทำแป้งสีขาวเข้ามาอีกก้อนหนึ่งแล้วก็นวดให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะพักเอาไว้เหมือนกันนะครับก็ประมาณ30 นาทีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาแป้งตัวสีฟ้านะครับแบ่งออกมาแล้วเราก็จะใช้ไม้รีดตัวแป้งให้บ บางๆนะครับแล้วเราก็จะเอาแป้งสีขาวเนี่ยแบ่งมาด้วยแล้วก็รีดให้มันบางแบบนี้แล้วเอาไปวางซ้อนทับตัวแป้งสีฟ้าแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะรีดให้แน่นด้วยเราก็ไปหาจานสักใบหนึ่งนะครับมาวางเทียบไว้แล้วเราก็จะใช้มีดตัดเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมันเป็นวงกลมที่สวยงามนะครับแบบนี้เลยเสร็จแล้วเอาแป้งเนี่ยไปไว้ในถ้วยนะครับเป็นเหมือนแม่พิมพ์เลยแล้วเราก็ไปเอาโยเกิร์ตนี่นะครับที่เป็นเจนะครับแล้วก็ใส่ผงอัญชันเข้าไปคนให้มันเข้ากันเลยจนออกมาเป็นสีฟ้าแบบนี้เทลงไปนะครับถึงตอนนี้เนี่ยเราจะค่อยๆห่อเจ้าซาลาเปาที่มีไส้เป็นโยเกิร์ตสีฟ้านี่นะครับให้แน่นเลยอย่าให้รั่วไหลตรงไหนเด็ดขาดนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่ง12นาทีในรอบแรกนะครับแล้วออกมาพัก1นาทีรอบที่2ก็จะนึ่งต่ออีก15นาทีเพียงเท่านี้เราก็จะได้ซาลาเปาโยเกิร์ตฟ้าลาวาเรามาดูกันเลยนะครับว่าเนื้อจะเป็นยังไงโอ้โหน่ากินมากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ครับ คนเกิดวันเสาร์เด็ดเดี่ยวเฉียบขาดรักความยุติธรรมและจริงใจเมนูประจำวันอาหารก็จะออกไปในทางโทนสีม่วง วันนี้เราจะทำผัดชาพาสต้ามันม่วงเจกันนะครับเราร่อนแป้งสาลี60 กรัมร่อนแป้งหมี่20 กรัมใส่เกลือเล็กน้อยน้ำ60 ml แล้วก็เอามันม่วงบดนะครับใส่ลงไปคลุกเคล้าเข้ากันเติมน้ำมันมะกอกไปด้วยนะครับแล้วนวดไปจนกว่าเนื้อมันเนียนๆนะครับแล้วเราก็เอาไปรีดให้มันบางที่สุดเท่าที่จะบางได้เลยเพื่อจะหั่นเป็นเส้นพาสต้าจะเล็กจะใหญ่ตามใจชอบเมื่อได้แล้วก็เอาไปต้มน้ำเดือดนะครับพอมันลอยขึ้นมาก็ถือว่าสุกแล้วก็ตักขึ้นมาแล้วก็ไปใส่น้ำเย็นเอาไว้นะครับเราก็จะได้เส้นพาสต้าสวยงามเราไปทำเครื่องผัดชากันนะครับก็ใช้พริกแดงนะครับ1เม็ดซอยแบบนี้แล้วก็กระชายซอยแบบนี้ด้วยนะครับแล้วยังมีพริกไทยสดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงแบบนี้ด้วยเพื่อเอาไปเตรียมผัดฉ่าให้มันแบบแซ่บจริงๆนะครับเราใช้น้ำมันม่วงใส่น้ำตาลไป2ช้อนชานะครับใส่ซอสเห็ดหอมไป1ช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนชาและซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาแบบนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเราก็จะเป็นน้ำที่จะเอาไว้ผัดโดยเฉพาะเลยทีเดียวตอนนี้เราก็ไปหั่นกระหล่ำม่วงเอาไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นโทนม่วงแบบนี้หั่นเป็นชิ้นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราเอาไปลวกน้ำประมาณ1นาทีลวกน้ำเดือดนะครับเสร็จแล้วเราก็มาจัดจานนำเส้นพาสต้ามันม่วงนะครับมาจัดจานให้สวยงามแล้วก็นำกระหล่ำที่เราลวกพอประมาณนี้นะครับไม่สุกมากกรอบๆอยู่นะครับเอาไปจัดจานไว้แล้วเราก็ไปจัดการผัดฉ่ากันเลยนะครับตอนนี้เราก็ตั้งน้ำมันให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่พริกที่เราตำให้แหลกใส่ลงไปใส่โปรตีนเกษตรลงไปแล้วก็ใส่เครื่องผัดฉ่าทั้งหมดใส่ลงไปเลยนะครับคลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้แล้วเราก็เทน้ำผัดซอสของเราเมื่อกี้นี่ครับแล้วก็เคี่ยวจนมันหนวดแบบนี้เลยแล้วก็เอามาราดเส้นพาสต้าแล้วก็กระหล่ำม่วงแบบนี้แค่นี้เราก็ได้แล้วผัดฉ่าพาสต้ามันม่วงสุดยอดของความอร่อยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับจะโทนม่วงๆแบบนี้เลย